สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมนะคะ กับรถครอบครัวยอดฮิตตลอดกาลค่ะ กับ Toyota ค่ะ Legender สองจุดแปด ขับ สี่ จี อาร์ Sport ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ มาพร้อมกับ Black Top หลังคาดำออกโรงงานค่ะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวเป็นตัว จี อาร์ นะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็น สีดำแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้ Toyota ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตัวไฟของเขาค่ะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี คู่หน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะด้านหน้าให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ มาต่อกันเลยเนาะที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นตัวแม็กนะคะขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ ตัวยางดอกแน่นๆนะคะ ในส่วนของอ่ากระจกนะคะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวกล้องนะคะ ด้านข้างแบบนี้มองข้างนะคะ ตัวนี้เป็น Black Top หลังคาดำนะคะ ออกโรงงานนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ที่จะเปิดของเขาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้างนะคะเริ่มกันจากที่ตัวกระจกนะคะ กระจกเป็นแบบออโต้สี่บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ ทุกตัวของเขาจะเป็นของ เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงประตูหรือว่าด้านหน้าคอนโซลนะคะ ลูกค้ามีเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันนะคะ แล้วก็ประตูฝาหลังเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ปุ่ม Engine Start ของเขาจะมีเป็นโลโก้ จี อาร์ แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ รวมไปถึงตัวพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ จี อาร์ เช่นกันนะคะ รวมไปถึง Cruise Control แบบนี้ค่ะ ปรับความเร็วคงที่ได้นะคะ แจ้งเตือนออกนอกเลนมีครบนะคะ พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงได้นะคะ ตัวพวงมาลัยสามารถรับสายวางสายนะคะ ได้เช่นกันค่ะ ตัวเรือนไมล์นะคะ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า ตัวหน้าจอของเขานะคะก็เป็นทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์จะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ มี traction control ลงที่ลาดชันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวรถจะเป็นขับสี่นะคะ สามารถเปลี่ยนกันได้เนาะ ตัวเกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้จะมี Eco Mode นะคะ แล้วก็ Sport Mode นะคะ Normal Mode แล้วก็เป็นตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้นะคะ เพิ่มเติมนะคะเมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะคะ มี Paddle Shift เนาะสับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว ด้านหน้าคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเบาะของเขาเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ที่จะเปิดเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เพดานสีดำแบบนี้เกลี้ยงๆนะคะ ด้านหลังมีแอร์ราวให้นะคะ เพดานเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีที่ชาร์จแบตให้สองจุดด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะเป็นถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้ว แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี แบบนี้ได้นะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวด้านหลังของเขาบ้างนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเนาะอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ แล้วก็ชุดยางอะไหล่พร้อมนะคะ ดอกยางแน่นเช่นกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมาพร้อมกับเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีโลโก้ จี อาร์ ให้นะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถครอบครัวค่ะ ลูกค้าเจ็ดที่นั่ง เรียกได้ว่ายอดฮิตตลอดกาลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาก็มีแอร์ราวให้แบบนี้นะคะ รวมไปถึงตัวเบาะ ด้านหลังสามารถปรับ ขออภัยค่ะ สามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเหลือพื้นที่สำหรับวางสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ เวลาออกเดินทางกันนะคะ สามารถวางสัมภาระได้แบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ หรือเวลาที่เรามีผู้โดยสารเราก็สามารถปรับเบาะลงมาได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวนี้เนาะเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ รอบๆคันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพนะคะที่เรารับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ลูกค้าตัวเบาะอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ ช่องเล็กๆตรงนี้จริงๆสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้เบื้องต้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับคันนี้เนาะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถนัดดูรถกันหน้างานได้หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะรถสวยแน่นอนนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ วันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ